กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับ เอ็ม จี Start วัน นะครับผม ช่วงนี้เนี่ย Gorebox มันก็เริ่มมีคนดูเยอะแล้วนะครับผมในเกม Gorebox เนี่ยนะครับใช่ไหม ใช่ไหมเออใช่นะครับผมนะผมว่านะไอ้ Gorebox ที่ผมสอนเล่นออนไลน์ไปก็ครบโอ้โห แหลกจัด เครื่องไม่ไหวเนี่ยครับผมไอ้ Gorebox ที่ผมสอนเล่นออนไลน์ไปก็หมื่นหนึ่งหมื่นคนแล้วเนี่ยครับผมขอบคุณมากที่มาดูกันนะครับผมเพราะว่า ไอ้ช่วงนั้นเนี่ย Gorebox ที่ผมสอนออนไลน์ไปเนี่ยมันก็เล่นแบบนั้นได้จริงๆนะครับ แต่ล่าสุดเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะเล่นยังไงแล้วนะถ้ามีใครรู้ก็มาทำให้ดูได้นะครับผมการเล่นออนไลน์นะครับผม อ่านะครับ ไม่ค่อยมีอะไรมาใหม่นะครับผมมีแค่แบบเดิมๆนะครับผมที่เข้ามาแล้วนะครับ อ่า ผมส่วนมากผมชอบเล่นแบบนี้มากกว่าเป็นแบบหลักของผมเลยนะครับผมว่าไหมเออทุก map ที่ผมเล่นมาผมก็เล่นใน map นี้นะครับผม แต่ช่วงนี้ก็ map ใหม่เข้ามาก็เลยต้องไปเล่นใน map ใหม่แล้วนะครับใช่ไหมเออ อ่ามา อ่าแล้วนี่ครับท่านผู้ชมคือมันไม่ค่อยมีอะไรใหม่หรอกนะแต่มันเปลี่ยนชื่อว่าเนี่ยอยากเป็น L A M A S A มันคืออะไรก็ไม่รู้นะครับผมท่านผู้ชม อ่าน่าจะเป็นแบบ ตำรวจมั้งมี รถสวาทเนี่ยแต่ไม่มีสวาทเลยนะ เออมันก็มีชื่อแหละแต่ผมไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะครับผม ก็อ่านออกนิดนึงนะครับอันนี้อะไรอ่ะ ไอ้หุ่นยนต์นี้ตัวใหม่เหรอ ไอ้ตัวนี้ตัวเก่าไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่น่าจะ ปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมอ่านี่ครับผม อะไรผมลองเอาหุ่นยนต์นี้ออกมามันจะเดินป่าวะ หุ่นยนต์แบบเดินเหรอเอาดี เออไม่หุ่นยนต์มันก็เดินอยู่แล้วเนาะใช่ป่ะทุกคน
Can I help you?
เฮ้ยพูดด้วย ว้า เฮ้ย นี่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  โอ้โห โอ้ยอะไรเนี่ยหุ่นยนต์ไซตามะเหรอเนี่ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหต่อยเดียวตายใช่ป่ะ เฮ้ยแขนหักเลย พุ่งมาชนแบบ อ๋อนี่จะเป็นตัวใหม่เข้ามานะนะครับท่านผู้ชม เออปกติมันจะยืนนิ่งเนาะใช่ป่ะทีนี้หุ่นยนต์แบบเดินแล้ววิ่งมาต่อยเราได้เลยนะครับท่านผู้ชมคือแบบอึ้งเลยนะครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับเลือดอาบเลยลุกได้ไงไหมเนี่ย อ่าง่ายๆคือต้องเปลี่ยนปืนแล้วนะครับท่านผู้ชม คือง่ายๆคือต้องเปลี่ยนเป็น เอ็ม พี จี เอ้ย Rpg นะครับท่านผู้ชมอ่ะ นี่เลยนะครับเล่นกับเราอย่างนี้ไหม เออว่าแขนขาดนี่ว่า น่า อ่า reset ก่อนนะครับ reset reset เอ้ยไม่ reset หรอกตายเลยดีกว่าเนาะอ่ะนี่ give up you cost your อะไร I and let's go อ่านไม่ออกนี่ครับอ่า อ่าตอนนี้ขอหายหุ่นยนต์ก่อนนะครับขอล่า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 ก่อน ล่าหุ่นยนต์ก่อนนะครับตอนในตอนในออกมาดิ เอาปืนนี้ออกไป ปัง ไอ้ปืนที่ไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับผมก็คือน่าจะเป็นปืนเอ่อลูกโม่เนี่ยครับ ลูกโม่มันไม่มีอ่ะการสับกระสุนนะครับผมมันไม่ค่อยแรงเนาะแต่มากคนเขาจะชอบเล่นแบบแบบ อ่ารีเมคแบบรีเมคกระสุน ปืนอ่ะที่มันสับกระสุน เออมันสับกระสุนใหม่แบบเท่ๆได้นี่ครับ แต่ตอนนี้หาหุ่นยนต์ก่อนนะครับมันไปไหนแล้ววะ หุ่นยนต์เอ๋ยอยู่ตรงไหนเอ๋ยตายแล้วเหรอนั่นปะ ไม่ใช่นะก้อนหินนี่ครับ เอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว วิ่งโคตรไวนะครับผมบินไปหามันเลย คิดแล้วเราคือ คนในแบบนี้เราเป็นตัวตึงเลยนะไอหุ่นยนต์น้อย อ้องเอ้ยไม่โดนว่ะ ไปไหนวะ โอ้ยลุกอย่างไวเลยเห็นปะ โป้ง โป้ง โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยิงมายิงนิ่งๆแล้วก็ ยิงเลยนี่เรียบร้อยไฟเผาไฟไหม้แล้วนี่ครับ ไฟไหม้แล้วยิงไปใหม่ยิงไปใหม่โดนไหม โดนโดนเต็มโดนเต็ม เราจะสยบหุ่นยนต์เลยครับมันมันมากเกินไปแล้ว มันมากเกินไปแล้วเรียบร้อยเลือดหยดแล้วนะครับ หุ่นยนต์มีเลือดแล้วตายปะ นี่เรียบร้อยตายปะ ปาระเบิดซ้ำอีกปาระเบิดซ้ำอีกนี่ครับปาระเบิดซ้ำอีกปาระเบิดซ้ำอีก ปึ๊บลาก่อนหุ่นยนต์ ลาก่อน โอ้ เรียบร้อยตายคาที่ เรียบร้อยนะครับผมมันตัวไม่ขาดนะกว่าจะตัวขาดก็ยิง สิบกว่านัดสามสิบกว่านัดนะครับไอ้หุ่นยนต์ตัวนี้ก็จะไปแล้ว เดี๋ยวตัวไปสวรรค์ตุ้ม ที่มันไม่หนีว่ะตัวนี้หนีว่ะ ตุ้มเรียบร้อยครับตายไหมตายไหม ตุ้มเออ ตายเลยนะครับ สะเก็ดอ่าสะเก็ดควันไม่ก็ไฟสะเก็ดอ่า อาร์ พี จี เดินมาใส่เรา เอ๊ะปืนไฟเผาแม่งดิเป็นไงวะ นี่ครับลองดูลองดู หุ่นยนต์เอ๋ยนายเอ้ย นี่อยู่นี่อยู่นี่ เผามันเผามันเลย เรียบร้อยทรมานนะดิ ทรมานนะดิ ทรมานนะดิ เรียบร้อยตายไหมเอ้ยไม่ตายว่ะเอ้ย ยิงระยะไกลๆก่อนครับเดี๋ยวผมตายนะ โอ้ เต็มเต็มนะครับตายไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์ตายแน่นอนนะครับ เรียบร้อยนะครับตายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผม นี่เลย โป้งนี่เป็นไง ตึงนะครับผมท่านผู้ชม นี่เลยอ๋อลืมลืมลืม โป้งเรียบร้อยตัวขาดเปล่าไปดูก่อน ลองขึ้นข้างบนแล้วยิงแม่ง ง่ายๆแบบยิงง่ายๆเลยเนี่ยครับ หวังว่าเราจะไม่ตาย โป้งนี่สองตัวสองตัว อีกตัวหนึ่งก็เข็ดที่ร้อยครับโดน อาร์ พี จี เราไปสามนัดสองนัด ไม่ขาดครึ่งนะครับ อ่าเรียบร้อยเป็นไงนะครับ ก็อัปเดตใหม่น่าจะมีประมาณแค่นี้เนาะท่านผู้ชมนี่ครับผมน่าจะมีแค่นี้แหละเนาะนะครับ ผมว่าอย่างนี้แหละมันมีแค่นี้แหละนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมเพิ่งรู้ว่าไอ้ตัวนี้เพิ่งมาเนี่ยผมไม่ได้สังเกต ผมเสกแต่ไอ้ตัว แอล เอ ตรงระดับแรกนะครับแล้วก็เปลี่ยนเลย ไอ้ก็ออกมาไล่ยิงเลยนะครับ เขาไม่ได้เรียกว่าไล่ยิงเอ้ยมียางเข้ามาใหม่เหรอ ยางใหม่เนาะว่าไหม น่าจะมีพวก อ๋อ อันเก่าหรืออันใหม่ไม่รู้นะผมจำไม่ได้เลยครับท่านผู้ชม อ่าอันนี้ก็แบบเดิมๆเลยนะครับ ไม่น่ามีอะไรใหม่นะครับท่านผู้ชม อ่านี่ก็เหมือนเดิม นี่ก็เหมือนเดิม อะไรอะไรก็เหมือนเดิมนะครับ อ่านี่ก็น่าเล่นขึ้นมาอีกหน่อยนะครับมีหุ่นยนต์ไล่ต่อยเราได้นะครับต่อยทีเดียวตายนะครับต้องหาเอาชีวิตรอดแบบจากหุ่นยนต์แล้วนะครับผม อ่าส่วนไอ้เรื่อง ไอ้ไอ้เรื่องที่ผมทำแบบใน Gorebox เป็นเรื่องๆอ่ะผมก็ยังไม่ได้ทำนะครับผมก็ ต้องหาวิหาแบบอะไรน่าสนุกมาทำแบบใหม่ๆแล้วนะครับผม เนาะครับก็ไม่มีอะไรมากแน่นอนสำหรับ MGz1 ในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม คนดูเริ่มไม่มีนะครับผมช่วงนี้เนี่ยอ่าเกมที่ไม่มีคนดูเลยก็คือ Free Fire เนี่ยผมอยากให้คนแบบรู้จักผมใน Free Fire เนี่ยผมว่าผมว่าผมเนี่ย เล่นมานานมากๆเล่นมาห้าปีแล้วนี่ครับ เล่นมาโคตรนานเนี่ยครับท่านผู้ชมท่านผู้ชม Free Fire อ่ะนี่ครับก็อยากให้คนเข้ามาดูบ้างเนี่ยผมก็แค่นี้แหละเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะผมก็ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ